ผมชัชชาติสิทธิพันธุ์นะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนที่สิบเจ็ดนะครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะอาจารย์พูดถึงข้าราชการกทมหน่อยค่ะวันนี้ทุกคนรอฟังอยู่การ
อ๋อ ก็ต้องเรียนว่าเป็นเพื่อนร่วมงานครับแล้วก็เราหวังว่าจะเดินไปด้วยกันนะครับก็คงต้องดูแลเขาแล้วก็ต้องให้เกียรติข้าราชการครับเพราะว่าผมทำงานสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ขึ้นกับ พี่น้อง ชาวกทมนี่แหละครับเพราะว่าเราทำคนเดียวไม่ได้ ก็หวังว่าพวกเราพร้อมไหมครับทำงานด้วยกัน พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับตรงนี้พร้อมไหมครับ เต็มที่นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากทุกคนครับต้องมาด้วยกันครับเราไม่ใช่นายนะฮะเราเป็นเพื่อนร่วมงานครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่มาเริ่มงานก็คิดว่าเราคง ลุยงานกันเลยนะครับแล้วก็มีหลายเรื่องที่เป็นเรื่องเร่งด่วน นั้นเรื่องเร่งด่วนที่มอบหมายไปตอนนี้ก็คือเรื่อง เรื่องน้ำท่วมนี่แน่นอนเพราะตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะก็เดี๋ยวให้ให้เราดูเรื่องเรื่องเรื่องน้ำท่วม เตรียมปัญหาเร่งด่วนในการแก้ไขรับมือน้ำท่วม เรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยทางถนนทางม้าลายต่างๆซึ่งมันยังมีปัญหาต่อเนื่องมานะครับ เรื่องหาบเร่แผงลอย ก็ต้องแจ้งท่านปลัดไปแล้วว่านโยบายตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะเพราะฉะนั้นไม่มีการ โอนอ่อนอะไรคือยังเป็นเหมือนเดิมหมดเพราะเราเห็นว่าเริ่มมีข่าวว่ามีการเข้ามาลุกล้ำพื้นที่ทางเท้ามากขึ้นก็ต้องเรียนท่านปลัดว่าเหมือนเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนโยบายเดี๋ยวต้องหาข้อสรุปเรื่องหาบเร่แผงลอยให้ได้ว่าจุดที่สมดุลอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็เรื่องที่สี่คือเรื่องสัญญารถไฟฟ้าสายสีเขียว นะครับพรุ่งนี้ก็คงจะเชิญทางกรุงเทพธนาคมมาให้ข้อมูลตัวสัญญาต่างๆว่าเป็นยังไงมีคณะทำงานแล้วฮะซึ่งได้ทำงานทำงานมาสองสามอาทิตย์แล้ว ก็คงทำเรื่องนี้ให้โปร่งใสแล้วก็คงจะมีรายละเอียดที่ไปคุยกับทางรัฐบาลได้มากขึ้นครับ คุยกับท่านปลัดก็คงจะเร่งให้เปิดเลยครับถึงแม้ยังไม่ครบห้าสิบท่านนะก็สามารถทำเรื่องไปที่มหาดไทยขอให้เปิดได้ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะเพราะว่าเราไม่มีสภาที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยสิบสามปีแล้ว นั้นคงไม่มีเวลาไหนที่เร่งด่วนกับเวลานี้แล้วที่จะเอาตัวแทนประชาชนจริงๆเข้ามาดูปัญหาคนกรุงเทพนั้นคงต้องเร่งเปิดให้เร็วที่สุดเพราะว่าเอาตัวแทนของที่ประชาชนเลือกเข้ามามาทำงานครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนตื่นเช้านะ แต่พวกเราไม่ต้องตื่นเช้าตามผมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคือทุกคนก็มีภารกิจที่ต้องดูแลต้องมีลูกไปส่งต้องมีภรรยาไปรับบางทีกว่าจะมาทำงานหกโมงเช้าอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเลยทุกคนไม่ต้องทำตามก็คือทุกคนก็ทำตามกิจวัตรภารกิจที่ได้ไป เราออกไปลงพื้นที่ไม่ต้องมาเยอะเอาเท่าที่จำเป็นนะครับงั้นคนไหนไม่จำเป็นไม่ต้องมานะครับ ถ้าไม่จำเป็นมาผมถามว่ามาทำไมก็ต้องตอบให้ได้ว่าทำไมนะ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้